คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในคุก จะรอดชีวิตและปกป้องลูกน้อยของเธอได้อย่างไร สิ่งที่เพื่อนนักโทษทำจะทำให้คุณน้ำตาไหลไม่หยุด และเมื่อคุณได้เห็นคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับความหวาดกลัว และความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสถานที่ที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดได้ คุณกล้าดูจนจบหรือไม่ หญิงตั้งครรภ์คนนั้นนั่งอยู่มุมคุก ผนังเย็นชื้นสาดความชื้นลงบนผิวหนัง เสียงกรงเหล็กดังเอียดทุกครั้งที่มีคนเดินผ่าน เธอสูดลมหายใจลึกๆแต่กลิ่นเหม็นอับกลับทำให้แทบอาเจียน เด็กในท้องดิ้นแรงราวกับรู้ว่าแม่กำลังตกอยู่ในอันตราย มือของเธอสั่นขณะกอดหน้าท้องไว้แน่น แสงสลัวลอดจากหน้าต่างเล็กๆทำให้เห็นเงาร่างเพื่อนนักโทษ ทุกคนเงียบแม้แต่ลมหายใจก็เหมือนถูกกลืนไป ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ทุกคนหยุดหายใจ หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงแรงกดดันบนอก เพื่อนนักโทษคนหนึ่งยื่นมือมาจับมือเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความหวัง แล้วพวกเขาก็เริ่มทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงกระซิบเบาๆแทรกเข้ามาในความมืด สัมผัสเย็นๆของมือเพื่อนค่อยๆคลายความกลัว แต่แล้วกลิ่นแปลกประหลาดเริ่มลอยขึ้นในอากาศ ร่างกายของหญิงตั้งครรภ์เริ่มสั่นอย่างรุนแรง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอพยายามลืมตาแต่ทุกอย่างรอบตัวกลับพร่าเลือน เสียงบางอย่างกระซิบข้างหูทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เพื่อนนักโทษทุกคนเริ่มเคลื่อนไหวรอบๆกรง มือพวกเขาสัมผัสสิ่งของแปลกประหลาด แสงไฟสลัวสะท้อนเงาของพวกเขาเหมือนเงาปีศาจ หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงความอบอุ่นประหลาดรอบตัว น้ำตาเริ่มคลอเพราะบางสิ่งที่พวกเขากำลังทำ คุณอยากให้ฉันต่อเรื่องนี้จนถึงจุดช็อกที่สุดต่อเลยไหม หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงแรงกดดันและความอบอุ่นประหลาดรอบตัว เพื่อนนักโทษทุกคนรวมตัวกันรอบๆเธอ มือของพวกเขาสัมผัสหน้าท้องเธอเบาๆ ราวกับพลังบางอย่างไหลเวียนผ่านร่างกายเธอ เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้น แต่ละคำเต็มไปด้วยความหวังและคำสัญญา เราอยู่กับเธอไม่ปล่อยให้เธอเดียวดาย หัวใจของเธอสั่นแรงแต่ครั้งนี้เป็นแรงสั่นที่อบอุ่น กลิ่นเหม็นอับในคุกเริ่มจางไปอย่างช้าๆ แทนที่ด้วยกลิ่นบางอย่างอบอวลเหมือนดอกไม้หายาก หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงความปลอดภัยครั้งแรกนับตั้งแต่ถูกขัง สายตาของเพื่อนนักโทษบางคนเริ่มพร่างพรายด้วยน้ำตา จังหวะการเคลื่อนไหวของพวกเขาช้าลง มือแต่ละคู่แตะต้องสิ่งของรอบตัวเธอ เหมือนพยายามสร้างสิ่งที่ปกป้องเธอจากความเจ็บปวด เธอได้ยินเสียงจังหวะหัวใจของตัวเองดังชัด แต่ไม่เหมือนก่อน เหมือนมีใครอีกหัวใจเต้นร่วมกัน แล้วสิ่งที่ทำให้เธอช็อกที่สุดก็เกิดขึ้น เพื่อนนักโทษทุกคนเริ่มร้องเพลงเบาๆ เสียงนั้นไม่ใช่เพลงปกติ แต่เป็นเพลงโบราณที่พวกเขาร้องต่อกันมาหลายรุ่น เสียงสั่นสะเทือนเข้าถึงแก่นของจิตใจเธอ ทำให้ทุกความกลัวความเจ็บปวดและความเหงาหายไป เธอพยายามกระพริบตา น้ำตาไหลรินลงมาไม่หยุด เด็กในท้องดิ้นแรงขึ้นราวกับตอบรับพลังแห่งความรัก ทุกอย่างรอบตัวเธอสว่างขึ้นชั่วขณะ เธอเห็นรอยยิ้มและดวงตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย แล้วก็มีเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอจะไม่ถูกทิ้งเราอยู่ตรงนี้เสมอ มือเพื่อนนักโทษวางทับมือเธอพร้อมกัน ความอบอุ่นนั้นราวกับไฟเล็กๆลุกไหม้ในใจ ทำให้เธอรู้ว่าแม้ในความมืดและความหวาดกลัวที่สุด ก็ยังมีความรักและความเห็นใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เสียงกลองเล็กๆดังขึ้นเบาๆ เหมือนสัญญาณเตือนบางอย่าง หัวใจของหญิงตั้งครรภ์เต้นแรงขึ้น แต่ไม่ใช่ความกลัว เป็นความตื่นเต้น บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอมองไปรอบๆคุก แต่สายตากลับไม่เห็นเหล็กกรงชัดเจนอีกต่อไป ทุกอย่างเหมือนล่องลอย ราวกับถูกปกคลุมด้วยม่านบางๆ สัมผัสของเพื่อนนักโทษยังอบอุ่นอยู่ เสียงเพลงยังคงดังต่อเนื่อง และสิ่งหนึ่งที่เธอรับรู้แน่ชัด เด็กในท้องของเธอกำลังเตรียมตัวจะออกมา ในคุกที่เธอคิดว่าชีวิตจะจบลง กลับกลายเป็นที่ซึ่งความหวังเกิดใหม่ ทุกคนรอบตัวเธอกำลังสร้างปาฏิหาริย์เล็กๆขึ้นในความมืด น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่เป็นน้ำตาแห่งความอัศจรรย์ เด็กน้อยในท้องดิ้นแรง ราวกับสัมผัสถึงความรักและความเสียสละ และหญิงตั้งครรภ์ก็รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เพื่อนนักโทษทุกคนยืนเรียงรายรอบตัวเธอ สายตาและรอยยิ้มของพวกเขาส่งผ่านพลังบางอย่าง ทำให้ความมืดความหวาดกลัวและความเจ็บปวด ถูกกลืนหายไปจนหมด เหลือเพียงความอบอุ่นความรักและความหวัง คุณอยากให้ฉันต่อไปจนถึงจุดสุดช็อกและจบแบบซึ้งสะเทือนใจไหม หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่แปลกประหลาดในท้อง เด็กน้อยดิ้นแรงขึ้นราวกับรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบตัว เสียงเพลงโบราณของเพื่อนนักโทษยังคงก้องในความมืด แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพียงเสียงเพลง มันเป็นพลังบางอย่างที่เชื่อมหัวใจทุกดวงเข้าด้วยกัน แสงสลัวจากหน้าต่างเล็กๆส่องลงมา กระทบกับเหล็กกรงจนเกิดเงาแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังเฝ้ามอง แต่แทนที่จะทำให้กลัว หญิงตั้งครรภ์กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด เพื่อนนักโทษคนหนึ่งเอาผ้าห่มเก่าๆมาคลุมร่างเธอ กลิ่นของผ้าห่มผสมกับกลิ่นดอกไม้ที่ลอยอยู่ในอากาศ มือของเขายังคงวางอยู่บนหน้าท้องเธอ เด็กน้อยดิ้นแรงจนเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแบบไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็เกิดเสียงดัง เหมือนเหล็กกรงแตกเป็นเสียงๆทุกคนหันไปมอง หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านร่างกาย แต่นั่นไม่ใช่ลมธรรมดา มันเหมือนแรงใจของทุกคนที่พุ่งเข้ามาปกป้องเธอ น้ำตาไหลรินลงมาอีกครั้ง แต่น้ำตาครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว มันเป็นความปลื้มปิติและความอัศจรรย์ เพื่อนนักโทษทั้งหมดยืนโอบรอบตัวเธอ สร้างวงพลังบางอย่างที่เธอสัมผัสได้ชัดเจน เหมือนโลกภายนอกไม่สามารถเข้ามาแตะต้องได้ หัวใจของเธอเต้นแรงเกินจะควบคุม เด็กน้อยดิ้นราวกับพร้อมจะออกมาทักทายโลก หญิงตั้งครรภ์กุมมือเพื่อนนักโทษไว้แน่น และพวกเขาก็แน่นแฟ้นราวกับเป็นครอบครัวเดียวกัน เสียงเพลงยังคงก้อง แต่ทุกจังหวะเริ่มสอดคล้องกับการเต้นของหัวใจเธอ ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลกๆ ไม่ใช่ความเจ็บปวดที่น่ากลัว แต่เป็นสัญญาณของการเกิด เพื่อนนักโทษเริ่มร้องเพลงพร้อมกับกระซิบคำปลอบใจ ทุกอย่างจะผ่านไป เราจะอยู่ตรงนี้กับเธอ เธอพยายามหายใจให้ช้าลง มือของทุกคนยังคงโอบอุ้มเธอไว้ เด็กน้อยดิ้นแรงมากขึ้นจนเธอแทบกรีดร้องออกมา แต่ไม่ใช่เสียงกลัว เป็นเสียงของความสุขและความตื่นเต้นที่แท้จริง เหล็กกรงที่เคยหนาและแข็งกลับเริ่มคลายตัว ราวกับถูกละลายด้วยพลังแห่งความรัก หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงอิสระแม้จะยังอยู่ในคุก ทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนจากความมืดมิดเป็นแสงอบอุ่น กลิ่นดอกไม้และความอบอุ่นซึมเข้าไปในหัวใจ ทำให้เธอรู้ว่าสิ่งที่เพื่อนนักโทษทำ ไม่ใช่แค่การปลอบใจ แต่เป็นการสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นท่ามกลางความมืด เสียงเด็กน้อยในท้องดังชัดขึ้น เหมือนส่งสัญญาณว่าพร้อมจะออกมาแล้ว หญิงตั้งครรภ์น้ำตาไหลรินด้วยความตื้นตัน เพื่อนนักโทษทุกคนโอบกอดเธอแน่นขึ้น เป็นแรงใจที่ไม่มีคำพูดใดบรรยายได้ พวกเขาทุกคนกลายเป็นส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์นั้น และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง หญิงตั้งครรภ์ได้ยินเสียงก้องในหัวใจ ไม่ใช่เพียงเสียงเพลง แต่เป็นเสียงของความหวังความรัก และการเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะพบในคุกแห่งนี้ เด็กน้อยดิ้นแรงจนแทบทะลุออกมา หญิงตั้งครรภ์ก้มลงสูดลมหายใจลึก และรู้สึกได้ ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่เคยเลย คุณอยากให้ฉันต่อไปถึงฉากคลอดและจุดจบสุดซึ้งสะเทือนใจต่อเลยไหม เสียงท้องเริ่มตึงขึ้นอย่างชัดเจน หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงแรงกดดันรุนแรงทุกครั้งที่เด็กดิ้น เหงื่อไหลซึมตามขมับ และทุกครั้งที่เธอหายใจลึกๆเพื่อนนักโทษทั้งกลุ่มก็จับมือเธอไว้แน่น กระซิบคำปลอบใจราวกับเป็นสัญญา เธอทำได้เราอยู่กับเธอ เสียงเหล็กกรงดังเอียดเหมือนตอบสนองต่อแรงกดดัน แสงสลัวจากหน้าต่างเล็กๆส่องลงมา ทำให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็อบอุ่นของเพื่อนนักโทษ พวกเขายืนเรียงรายรอบตัวเธอ ราวกับสร้างวงกำบังปกป้องชีวิตของทั้งแม่และลูก แรงปวดเริ่มรุนแรงขึ้นจนเธอแทบกรีดร้อง เด็กดิ้นแรงจนเธอรู้สึกถึงหัวเด็กอยู่ใต้หน้าท้อง มือของเพื่อนนักโทษค่อยๆช่วยประคองหลังและหน้าท้อง บางคนเอาผ้าสะอาดมาช่วยทำความสะอาด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะ มีเพียงเสียงหัวใจของเธอและเด็กที่เต้นสอดคล้องกัน ทันใดนั้นเสียงร้องแรกของเด็กก็ดังขึ้น ดังและชัดเจนท่ามกลางความมืดและกลิ่นอับ หญิงตั้งครรภ์น้ำตาไหลรินด้วยความปลื้มปิติ เพื่อนนักโทษร้องไห้ไปพร้อมกับเธอ มือทุกคู่ลูบหลังและหน้าท้องเธอเบาๆเด็กน้อยถูกวางลงบนอกของแม่ อุ่นกายและอบอวลด้วยพลังความรักที่ไม่เคยได้รับจากโลกภายนอก ความมืดในคุกเริ่มสลาย กลิ่นอับถูกแทนที่ด้วยกลิ่นอบอุ่นของชีวิตใหม่ เสียงเพลงโบราณที่พวกเขาร้องก่อนหน้านี้ กลับดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นเสียงของความสุข ของการเริ่มต้นใหม่ และของการเอาชนะความยากลำบากด้วยความรักและเสียสละ หญิงตั้งครรภ์มองเพื่อนนักโทษ น้ำตาไหลพรากทั้งน้ำตาแห่งความกลัวและความดีใจ เด็กน้อยหันหน้าเข้าหาแม่ มือเล็กๆยื่นออกมาจับนิ้วแม่ หญิงตั้งครรภ์รู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบครั้งแรกในชีวิต เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่เคยอยู่จริงๆ เพื่อนนักโทษทุกคนล้อมวง ยิ้มและร้องไห้ไปพร้อมกัน ไม่มีเสียงตัดสินไม่มีความหวาดกลัว มีเพียงความรักความห่วงใยและความหวัง เด็กน้อยนอนแนบอกแม่ อุ่นกายอบอวลด้วยพลังที่มองไม่เห็น ราวกับทุกหยดน้ำตาของเพื่อนนักโทษ ได้รวมเป็นพลังปกป้องชีวิตใหม่ หญิงตั้งครรภ์ก้มลงจูบหน้าผากเด็ก และพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆ เพื่อนนักโทษยิ้มและกุมมือเธอแน่น ในวินาทีนั้นคุกที่เคยเย็นชื้นและน่ากลัว กลับกลายเป็นบ้านของความรักและความหวัง แม้ชีวิตภายนอกจะโหดร้าย แต่ที่นี่ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้ว เด็กน้อยเริ่มเงยหน้ามองรอบตัว ราวกับรับรู้ถึงพลังของเพื่อนนักโทษทุกคน หญิงตั้งครรภ์หัวเราะเบาๆ น้ำตายังคงไหล แต่เป็นน้ำตาแห่งความอัศจรรย์แห่งชีวิต ทุกความกลัวความเจ็บปวด และความเหงา ถูกแทนที่ด้วยความรักและความหวัง จนทำให้ทุกคนในคุกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้น คุณอยากให้ฉันต่อจนจบเรื่องด้วยบทสรุปสะเทือนใจระดับประเทศต่อไหม หญิงตั้งครรภ์นั่งมองเด็กน้อยแนบอก สายตาของเธอส่องประกายความอ่อนโยนและความอิ่มเอม เพื่อนนักโทษทุกคนยังยืนล้อมรอบ ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความปลื้มปีติ เสียงเพลงโบราณค่อยๆเงียบลง แทนที่ด้วยความเงียบสงบที่อบอวลไปด้วยความรัก หญิงตั้งครรภ์ลูบหน้าท้องของเด็กอีกครั้ง รู้สึกถึงชีวิตที่เพิ่งเกิดและพลังของความหวังที่ไม่เคยคิดว่าจะพบในคุก เจ้าหน้าที่คุกเข้ามา แต่เมื่อเห็นทุกคนล้อมรอบหญิงตั้งครรภ์และเด็กน้อย พวกเขากลับยืนเฉยๆด้วยความเคารพ เหมือนรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น หญิงตั้งครรภ์ยิ้มบางๆ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ฉันไม่โดดเดี่ยว เพื่อนนักโทษตอบเพียงพยักหน้า น้ำตาของทุกคนยังคงไหล แต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังและความอัศจรรย์ เด็กน้อยส่งเสียงร้องเบาๆ และหญิงตั้งครรภ์โอบกอดเขาแน่น ราวกับจะบอกกับโลกทั้งใบว่า แม้ในความมืดที่สุดก็ยังมีความรัก และแม้ในสถานที่ที่ทุกคนคิดว่าไม่มีทางรอด ความหวังก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอ คุกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกรงขังกลายเป็นสถานที่ของปาฏิหาริย์ เรื่องราวของหญิงตั้งครรภ์และเพื่อนนักโทษแพร่สะพัดไปทั่วประเทศ ทุกคนต่างกลั้นน้ำตาไม่อยู่ และหัวใจของคนทั้งประเทศก็อบอุ่นขึ้นด้วยพลังแห่งความเสียสละและความรัก หญิงตั้งครรภ์ก้มมองเด็กน้อยอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเหมือนสัญญาว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว ทุกคนในคุกเงยหน้ามองกัน และรู้ว่าความมืดไม่เคยมีชัยเหนือความรัก เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความทรงจำและความหวังที่เกิดขึ้น จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป